ผมยังไม่สู้ซอมบี้ตอนนี้ครับ ผมจะเก็บกระสุนไว้ เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็น โอ้โดนกัดคอแล้วไม่เป็นไร โอเค ก็ไม่รู้นะครับว่าผู้ชมจะได้ยินเปล่า วันนี้พบกับผมในเกม Resident Evil 2 Original เริ่ม เอาโหมด normal เอาอิน ไม่ เอา Infinite Heart Leon ดีกว่า เราจะรับเป็นตำรวจคนหนึ่งนะครับ โอเค เราเร่งเนื้อเรื่องเลยดีกว่า เร่งในฉาย cutscene เฮ้ย เรามาทำงานวันแรก เกิดอะไรขึ้น ไปดูร้านสะดวกซื้อดีกว่า เฮ้ย ศพเดินได้ รถบรรทุกก็เป็นอะไรอีก อ้าว เฮ้ย ซอมบี้ไล่ ทำไงดี ทำไงดี โอ้ ไม่นะ โอ้ มันมาแล้ว ผมทางตันแล้ว เฮ้ย นั่นมันคนนี่หว่า หลบไป ตูม ยิงซอมบี้เละ โอเค รีบหนีเร็ว ก่อนจะอันตราย โอเค มันต้องไม่มีอะไรอัดแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ไปทางไหนดี นี่รถฉันจอดอยู่นั่น รีบขึ้นเลย เราจะไปเมืองแรคคูนซิตี้กัน ไปแล้ว โอเค นี่มันเกิดเหตุการณ์บ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันมาตามหาพี่ชายในเมืองนี้ ผู้คนในเมืองนี้เป็นซอมบี้ไปหมด โอเค ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน งั้นเราเดินทางต่อไป หวังเราเดินทางต่อไปนั่นเอง เฮ้ย นั่นมันรถบรรทุกคันนั้นนี่หว่า สุดแล้วล้มแน่รถนี่ตูม แหกโค้งมาแล้ว ตามหลังมาแล้ว ทำไงดี โอเค ปืนหนึ่งนัด วัดใจกันดีกว่า เฮ้ย มันอยู่บนรถนี่หว่า ตูม ซอมบี้ยิง ไอ้ซอมบี้อยู่บนรถ ทำไงดี ทำไงดี เฮ้ย โอ้ไม่นะ ตูม แย่ตุช ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ไม่รถบรรทุกคันนั้นมันมาอีกแล้ว มันขับแม่งหลอนยาชัวร์ รีบหลบตูม โอ้ไม่นะเราแยกกันคนละทาง ตูม โอเค โอเคคุณอยู่ไหนอะเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเค เราไปเจอกันที่ในอาคารแรคคูนซิตี้นะสถานีตำรวจแรคคูนซิตี้เดี๋ยวเราไปเจอกัน โอเค เป็นการเล่าเรื่องที่แปลกมากในเกมนี้ นี่พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ยยังไงซะเราก็มีจุดหมายเดียวกัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ไปเถอะ ผมยังไม่สู้ซอมบี้ตอนนี้ครับผมจะเก็บกระสุนไว้ เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็น โอ้โดนกัดคอแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยเอ้ามันดักอยู่ด้วย หนึ่งตัว มีแต่คนด่าว่านายกผมไม่ใช่ขี้ฮกนายกเป็นลักวัวไข่ โอเค ผมจะไม่เก็บกระสุนนะครับ ผมจะไปเจอซอมบี้ตัวลับขนาดหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยใครวะคนแปลกหน้าเหรอ ไม่ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ โอเค อยากให้นายออกไปจากที่นี่ซะ เอาไปเอาเท่าที่เอาไปได้เลยกระสุนน่ะ ขอโทษผมไม่เอา กระสุนนะครับ ผมเอากระสุนผมก็ไม่ได้เจอบอสลับดีครับเจอซอมบี้ตัวลับตัวหนึ่งอะ โอเคเรื่องของคุณ นี่ไงอ้าวช่วยผมด้วยผมโดนกัด เอาช่วยไม่ทันแล้วกระสุนหมดขอโทษทีครับเจ้าของร้าน มันเก็บปืนนั่นนะครับแต่ผมยังไม่เก็บผมจะไป เจอซอมบี้ลับตัวหนึ่งถ้าสู้กับตัวนี้แล้วได้กระสุนถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มของคุ้มเลยเนี่ย ตูม มีแต่คนด่าว่านายกผมไม่ใช่ขี้ฮกนายกไปลักวัวใคร นายกประยุทธ์จันทร์โอชามันโคตรโง่เลย อะไรนะ ผมหมายถึงไอ้จันทร์อังคารนะครับ นายประหยัดจันทร์อังคารครับไม่ได้ด่าใครนะครับด่านายประหยัดจันทร์อังคาร ผมไม่กล้าพูดตรงๆไม่งั้นช่องบินแน่ๆมีแต่คนด่าว่านายกผมไม่ใช่ขี้ฮกนายกเป็นลักวัวไข่ ดูแลบ้านเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ <coughs> โอเคปีนถังขยะแล้วก็ลงโอ้โหมันดักกูแล้ว มันกัดคอกูแล้ว เอ้าเจอทางนี้ก็เจออีก โอ้โหมันเกาะหลังกูอีก ล้มไป โอเคเลย มันคือเกม Survival Horror นะครับ